รัสเซียนะครับ วันนี้ผมพยายามหาดูนะก็ยังไม่มีเรื่องราวอะไรมากมายเท่าไหร่แต่มันมีบาง กระแสข่าวนะครับของคนที่ถูกจับไปนะครับถูกตัดหู ถูกตัดหู เพื่อบังคับให้ คายความลับนี่คือการสอบสวน นะครับแล้วก็เอาเอาหูยัดใส่ปากให้เคี้ยวกลืน นะครับอันนี้คือเรื่องราวนะครับแต่ผมก็พยายามจะหาข่าวจากแหล่งอื่นนะครับ วันนี้ เรื่องราวนะครับ มันก็ไม่มีเลยว่าตอนนี้รัสเซียมีอะไรบ้างนอกจากมีข่าวเล็ดลอดมาว่ามีกระบวนการสอบสวนที่โหดมากเพราะปูตินโกรธมาก มันเป็นการบุกมาหยามถึงใจกลางมอสโกครับพี่น้อง นะเขาโกรธสุดๆนะ ประเทศรัสเซียนี่นะครับหลังจากที่ปูตินขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ย เขาสามารถฟื้นประเทศเขาจากประเทศที่ล่มสลายล้มนะล้มละลายสมัยกอบาชอฟ นะครับใช้เวลาประมาณแค่ ยี่สิบเก้า ปี นะครับที่ในการฟื้นฟูประเทศกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่ นะครับ นะ สามารถทำให้ ประชาชนชาวรัสเซียมีอยู่มีกินมีอาหารบริบูรณ์ไม่ต้องอดอยากขาดแคลนจนกระทั่งต้องไป อพยพหนีไปอยู่ประเทศอื่นนะครับ และเหตุการณ์ล่าสุดที่ เกิดขึ้นในรัสเซียเกิดขึ้นเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วนะครับ ช่วงนั้นที่มีเหตุการณ์กบฏอะไรเชชเนียใช่ไหมกบฏกลุ่มเชเชนอะไรนะครับ มี ที่มี เรื่องราว นะครับมีการบุก จับตัวประกันที่โรงเรียนใช่ไหม เพื่อจะ แลกกับ อะไรทักอย่างนะเป็นการต่อรองโดยกลุ่มกบฏเชชเนีย แต่ปูตินไม่เจรจาด้วยนะครับส่งกองทหารเข้าเลยครับในโรงเรียนปรากฏว่านักเรียนตายไปร้อยกว่าคน นี่คือสไตล์ของปูตินครับ ไม่ยอมจะเจรจาไม่ยอมต่อรองไม่ยอมทำตามข้อเรียกร้องข้อเรียกร้องครับนะ ปูตินส่งกำลังกองกำลังเข้า บุกโรงเรียนเพื่อชิงตัวประกันออกมานะครับแต่แน่นอนครับ ไม่ต้องทำตามข้อเรียกร้องแต่ก็เกิดการสูญเสีย มีนักเรียนเสียชีวิตแต่ไม่ได้เสียชีวิตจาก คมกระสุน แต่เสียชีวิตจากการสำลักควันไฟครับ นั่นเรื่องราวเมื่อยี่สิบปีแล้วนะครับ อืม ดังนั้นวันนี้ในเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับ รอบนี้นะครับ มีข่าวจากรัสเซียมาน้อยมาก นะครับแต่ว่าปูติน พุ่งเป้าไปที่ ว่านาโต้เป็นฝีมือของนาโต้ กับยูเครนครับ ในขณะที่กลุ่ม ไอ เอส ประกาศรับผิดชอบ ว่าเป็นผลงานตัวเองครับผมก็ในนี้วันนี้นะกระแสสองกระแสนี่ครับก็ยังถกเถียงครับซึ่ง ผมก็เลยเอ๊ะทำไมครับ ทำไมประธานาธิบดีปูติน จึงให้ น้ำหนักไปที่นาโต้ ไม่พูดถึง ไอ เอส ในขณะที่กลุ่ม ไอ เอส ออกมาประกาศแสดงความรับผิดชอบ ผมก็ต้องนอนเมื่อคืนนี้นอนเอาเท้าก่ายหน้าผากเอ๊ะทำไมมันเป็นยังไงวะ ผมไม่ได้เป็นคนชอบคิดมากฟังแล้วไม่เชื่อไงฟังแล้วคิดไงครับ อาจจะเป็นโรคจิตนิดๆนะ ก็เลยมานั่งเช้านี้ก็มานั่งหาข้อมูลนะปรากฏว่าไม่มี นะครับ มีแต่ข่าวเก่าๆก็เลยต้องคิดเอง แล้วก็มานั่งโน้ตมาว่ามันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันโน้ตขึ้นมา อันนี้โน้ตใหม่นะอันนี้เป็นของเมื่อคืน ปฏิทินเล่มใหม่ของผมนะครับนี่ อันนี้เมื่อคืนที่คุยไปแล้วนะครับอันนี้เป็นเพิ่งนั่งโน้ตเมื่อเช้านี้ว่า มันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างวะ ก็ได้หัวข้อมาหลักๆนะครับ ว่ามีเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น นะครับ นะ ดังนั้นบอกว่าทำไมทำไม ไอ เอส ประกาศความรับผิดชอบแต่ปูตินกลับไม่เชื่อ ปูตินบอกว่า มันเป็นฝีมือของยูเครนกับนาโต้แน่นอน ออกแถลงข่าวด้วย แล้วจะต้องมีคนชดใช้ดังนั้นวันนี้จึงใช้วิธีการสอบสวนที่โหดอำมหิตมาก น้องแก้วกนกพิษบูอยู่ด้วยเหรอจ๊ะ เออ ทำไมคนดูน้อยอ่ะคนดูน้อยนี่เดี๋ยวงอนนะ เออ นะครับดังนั้นปูตินบอกว่ามึงต้องรับผิดชอบวันนี้จึงใช้วิธีการสอบสวนที่โหดมากคือตัดหูแล้วยัดใส่ปากให้เคี้ยวแล้วกลืนด้วย นี่นะครับ ดังนั้นวันนี้เรามาดูที่ว่า ทำไม มีแนวทางแนวทางไหนที่เป็นไปได้บ้าง หนึ่งตัวผู้ก่อการเนี่ยครับ พยายามจะหนีเข้ายูเครน แต่มันไม่ใช่พฤติกรรมของใครครับ พฤติกรรมของ กลุ่มนักรบ พวก หัวรุนแรงในพวกนี้จะ เลือกที่จะตายมากกว่าที่จะหนี ใช่ไหมครับ ฉะนั้นพฤติกรรมมันจึงไม่ใช่ เป็นพฤติกรรมของกลุ่ม ไอ เอส ครับ นักรบนะตั้งแต่ตาลีบัน หรือพวกอัลกออิดะ คนพวกนี้เลือกที่จะพลีชีพมากกว่าที่จะหนีเพราะว่าการหนีคือความอัปยศใช่ไหมครับ มันก็เลยเออเป็นไปได้เว้ย ที่ยูเครน กับนาโต้จะเป็นต้นเหตุหรืออาจจะเป็นมือที่สาม ดังนั้นแต่ว่าประธานาธิบดีปูตินพุ่งเป้านะครับไปที่ ไม่ใช่ฝีมือของกลุ่ม ไอ เอส แน่นอน แต่กลุ่ม ไอ เอส กลับประกาศ ว่าเป็นผลงานตัวเอง เราก็มาดูแล้วทำไมครับอ๋อเพราะวันนี้กลุ่ม ไอ เอส เนี่ย กำลังล่มสลายไงครับ